หืมหลานน้อย นี่สองหลานน้อย ง่ายไปตักบาตรหน้าผาสนุกไหม อ๋อผงกหัวแล้ว ไหนมาสนุกหนาวไหมหนาวไหม หนาวนะ เมื่อวานสิบหกวันนี้สิบเจ็ดนะวานหนาวกว่า
ทำไมปรินทำไมปรินทำหน้าอย่างนั้นน่ะลูกไหนบอกจะมาหาหลวงปู่ธีรนาถ
อืม ไงหลานน้อยเนี่ยจาก
สวดมนต์ได้เลย
หืมหลานน้อยจากโชคชัย <coughs> สวดมนต์ได้เหรอสวดมนต์ได้เหรอ
สวดมนต์ได้
อ้าวเจ๋งเนี่ย
สวด
นะ สวดได้ อันนี้สองหลานน้อยอันนี้ชื่ออะไรคนนี้
ปริน
หืม
ปริน
ปรินปรินปริน
ใบบุญ
อันนี้ปู่ยนต์ก็สั่งเดี๋ยวไป
ใบบุญใบบุญอ๋อชื่อ ชื่อไทยๆอย่างเงี้ย ดีนะ นั่นแหละตัวนู้นแหละ หืม หืม อะไรนะ
เพียงเพียง
เคียงเหรอ
เพียง
เพียงเพียง เพียงอะไรนะ
เพียงคุณ
เพียงคุณ อ๋อเพียงคุณ อืมอันนี้ใบบุญอันนั้นเพียงคุณ อ่ะมา ต่อแตะต่อแตะมาเลยมานะค่อยๆเดินมาโอ้มามามา มาถวายมาถวายมา เอามาเอา ญาติพี่น้องมาให้หมดเลยมา นะขึ้นมาถวายมา นะมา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  กลัวเหรออืมอ่ากลัวไม่เป็นไรหรอก อืมนี่ช่างสมยศมา อ่า <coughs> อ่าสาธุนะใบบุญนะนู่นเพียงคุณเป็นเพื่อนกัน อืมไปดูมันเสียอะไร อ่าได้สมยศแหละ คนอื่นทำไม่ได้หรอกอืม ใช้ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่สมยศเป็นหนุ่มจนป่านนี้แล้วจนมีหลานแล้ว เอาเพียงคุณเพียงคุณมะ ใบบุญไม่กล้าขึ้นอาจสงเลย ใบบุญกลัวอาจสงนะเพียงคุณอย่ากลัวอาจสงไหมมาขึ้นมา มา มามา โอ้ยนี่เขาไม่กลัวเลยเนี่ย เอาเอาขึ้นมาขึ้นมา อันนี้เพียงคุณนะอืมนะอันนี้ถวายตรงนี้เลยอ่ะ สาธุนะลูกนะมาเอออ่า อ่าสาธุกับหลานเพียงคุณดังๆ สาธุกับหลานใบบุญดังๆอ่าเนาะเห็นไหมทำบุญแต่เด็กๆเด็ก กว่าจะโตเป็นของเล่นๆเมื่อไหร่ <laughs> กว่าจะโตกว่าจะเรียนหนังสือ กว่าจะจบ โอ้ เลี้ยงคนคนหนึ่งไม่ใช่ของง่ายๆนะ กว่าจะโตกว่าจะจบยิ่งพ่อแม่ยากจนนี่ยิ่งลำบาก ถ้าพ่อแม่มีหน่อยก็ง่ายหน่อย เลี้ยงลูกปลูกโพ เลี้ยงไม่พอเอาคำสอนอีก เลี้ยงได้แต่ตัวไม่พอต้องเลี้ยงหัวใจด้วย เลี้ยงลูกปลูกโพ เด็กเนี่ยไม่ใช่ของง่ายๆนะ ก็จะเกิดอยู่ในท้อง แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนก็มี อุ้มอยู่นั่นแหละไปไหนก็อยู่คาท้องอย่างนั้นแหละ ก็จะคลอดออกมา ไม่ใช่ง่ายๆนะพ่อแม่นี่ลำบากเลี้ยงเนี่ย พอมาแล้วก็ต้องเรียนหนังสือ ทุกวันนี้ เรียนหนังสือก็ต้องแข่งโรงเรียนกันอีกนะ โรงเรียนนี่ดังโรงเรียนนี่ไม่ดัง โอ้ ไปเรียนอีก แล้วพ่อแม่ก็หาเนี่ยอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆโอ้ไม่ใช่เล่นๆนะ บางโรงเรียนนี่โอ้โหแพงมากนะอืม เด็กเนี่ย พ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้ดีที่สุด ใครจะรักลูกเกินพ่อเกินแม่วะในโลกอันนี้ จะมีผัวมีเมียกี่คนก็ช่างเถอะ ใครจะรักลูกเท่ากับพ่อกับแม่มีเหรอไม่มีหรอก พระมาติมาตาปิตโร บิดามารดาคือพรหมของลูก ดูสิพรหมคือ คือมีวิหารธรรมเรียกว่าพรหม พรหมธรรม พรหมธรรมคือเมตตา ผิดกี่ครั้งกี่หนก็ ก็อุ้มอยู่นั่นแหละ <laughs> เขาพ่อแม่ กรุณามุทิตาอุเบกขา ลูกทำผิดก็ทำเป็นไม่เห็น มีแต่พ่อแต่แม่เท่านั้นแหละ ที่เหลือก็จะยอมเหรอ อันนี้กว่าจะโตเนี่ยเด็กๆ สมยศก็เป็น เป็นตาเป็นปู่ไปแล้ว นะ อืมผมเรียกว่าหลานละ ลูกของลูกก็เรียกว่าหลาน นะเดี๋ยวก็โตขึ้นมา เลี้ยงลูกก็ไม่พอเลี้ยงหลานนะสมยศนะ มีหลานให้เลี้ยงอีกมันจะได้ไม่เหงา เนี่ย ดูพวกเราสิ ดูพวกเราเองนะแต่ละคนจะโตขึ้นมา บุญคุณนี้ ใหญ่หลวงนะ เขาบอกว่าเอาปากกามาวาดนะเขาเขียนไม่หมด บุญคุณนี้มาก มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสังกโห อนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง การอุปถากบำรุงเลี้ยงบิดามารดาเป็นมงคลอย่างสูงสุด <coughs> ให้ลูกได้หมดแหละพ่อแม่ <coughs> มีสมบัตินั้นแบ่ง ก่อนจะเป็นจะตายพ่อแม่จะคิดอะไรต้องแบ่งสมบัติให้ลูกก่อน <laughs> ลูกคนนี้ได้อันนี้ลูกคนนั้นได้อันนั้น ไม่ยอมตายนะต้องแบ่งก่อนนะ ดูความรัก อัศจรรย์นะ <coughs> อัศจรรย์ความรักที่พ่อแม่มีต่อลูก แม้จะเป็นจะตายเนี่ยไม่ได้ห่วงตัวนะห่วงว่าลูก จะได้เท่าไหร่คนนั้นจะได้เป็นธรรมไหม คนนี้จะได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นห่วงลูกนะนี่เด็กๆก็จะโตไม่ใช่ของเล่นๆเสื้อผ้าเด็กเขาว่าแพงนะ ไม่ถูกนะ <laughs> เสื้อผ้าเด็กก็แพง ของกินเด็กก็แพงโรงเรียนเด็กก็แพงนะอืมเนี่ยความรัก แต่ตัวตัวน้อยๆอย่ามาเป็นพวกเราผู้แก่ผู้เฒ่าไปข้างหน้า ก็มาจากตัวเล็กๆนี่แหละ เลี้ยงลูกนี่คือข้าวปลาอาหารปลูกโพคือสอนคุณธรรม สองอย่างนี้ ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าขาดไปแล้วนี่ โตมาไม่มีคุณธรรม อันตรายที่สุดเลย และเด็กคนไหนฉลาดต้องระวัง ให้ดีๆถ้ามันมีแววว่ามันฉลาดกว่าใคร ถ้ามันไปผิดทางมันจะทำชั่วได้มาก ถ้ามันโตมันโกงก็จะโกงเก่งกว่าเขา ถ้าเป็นข้าราชการมันก็จะซุกซิกซอกแซก ได้มากกว่าเขาเด็กคนไหนฉลาดเนี่ยต้องระวังดูมันให้ดีๆถ้ามันฉลาดนะ เพราะความฉลาดนี่มัน มันเป็นได้ทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นเวลาเด็กฉลาด คนนี้ฉลาดคนนี้อันนี้อย่าภูมิใจไม่ได้นะ ภูมิใจเพราะความฉลาดอย่างเดียวไม่ได้ ต้อง ต้องคอยดูให้ดีคอยอบรมคอยตักเตือนสั่งสอน สิ่งที่มนุษย์พึงมีคือหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป อย่างเช่นถ้ามันเป็นตำรวจอย่างเงี้ยมันไปเที่ยวจับคนจับคนจับคน แต่มันทำผิดมันไม่จับตัวมันเองนะ นี่คือไม่มีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป หรือว่าเป็นพระเป็นเณรก็ตาม ทำผิดไม่เอาผิดตัวเองนะเอาผิดคนอื่น สอนในคนอื่นไม่สอนตัวอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ทุกวง คำว่าบาปได้ทุกวงคำว่าบุญก็ได้ทุกวง อย่างนี้เป็นต้น หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ธรรมคุ้มครองโลก คุ้มครองมนุษย์ ให้มีคุณธรรม คนคุณธรรมนี่จึงสำคัญ ถ้าไม่มีคุณธรรมแล้วก็หมดเลยหมดกัน หมดความนับถือหมดความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก หมดความเป็นผัวเป็นเมีย ถ้าหมดคุณธรรมแล้วมันหมดไปซะทุกอย่างทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรไว้พอเป็นเครื่องระลึกก็ถึงกันได้เลยนะ เนี่ยคุณธรรมคนคุณธรรม พ่อแม่คือผู้ให้เกิดเกิดอะไร เกิดคนคนนั้นคือคนยังไงคนมีคุณธรรม ก็จะไปเรียนหนังสือ ก็จะจบนะก็จะเรียน จบชั้นนั้นๆต้องรักษาเขาให้ดี นี่พูดถึงเด็กวันนี้เห็นเด็กนะพูด เนี่ยที่นั่งอยู่ก็เป็นพวกเราอย่างนี้มาจากเด็กๆทั้งนั้นแหละ มาจาก ชีวิต ที่บางอ่อนบางคนเรียน ไม่ถึงไหนตายก่อน มันบางอ่อนมันบางมากชีวิตเนี่ย เป็นง่ายเกิดง่ายตายง่ายเป็นนั่นเป็นนี่ท่านถึงมีคุณธรรมข้อหนึ่งว่าอย่าประมาท ให้รักษาอย่าประมาทในชีวิตนะดูแลกันให้ดีๆเด็กไม่รู้จักงูรู้จักอะไรหรอก มันโตต้องคอยบอกอย่างนี้ นี่คนคุณธรรม หายากที่สุด คนคุณธรรมบางทีก็มาคู่กับคนบุญ อย่างพระพุทธเจ้าเกิดนี่ ไม่เห็นใครจะไปสอนท่าน เลย เกิดมาเดินได้ตั้งเจ็ดเก้า อายุเจ็ดปีก็นั่งสมาธิเอง อยู่ใต้ต้นหว้าในงานแรกนาขวัญ ของพระบิดา ก็มีลูกมีมีเมียมีลูก พิมพายโสธราลูกชื่อราหุลลูกเกิดก็ออกบวชวันเกิดนั่นแหละ ยี่สิบเก้าปี อันนี้ เรียกว่าสั่งสมบารมีมาเต็มไม่ต้องมีใครไปสั่งไปสอน เพราะว่าทำมาเรื่อยๆ ทำมาจนเป็นนิสัยสี่อสงไขยแสนมหากัป ออกบวชยี่สิบเก้าปี หกปี สำเร็จ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระศาสนาอยู่สี่สิบห้าปีสี่สิบห้าพระพรรษาอายุแปดสิบปรินิพพาน แปดสิบปีเท่านั้นไม่ได้ยืนมากนะพุทธเจ้าของเรา ผู้ใดมีอายุเกินแปดสิบปีถือว่ากำไรเกินพระพุทธเจ้าไปแล้วไม่ต้องเสียใจถ้าจะตายแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง <laughs> เกินพระพุทธเจ้าไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องคือกำไรเยอะแล้วนะ เออเทศให้ฟังอยู่นะ ฟังเทศนะอืม อ่าหลวงปู่สมยศ อืมปู่สมยศ <laughs> เออ นี่พระพุทธเจ้าของเรา บางทีบางคนท่านก็สร้างบารมีมาเต็มแล้ว ทั้งบารมีพระสาวกทั้งบารมีของพุทธบารมี ท่านเรียกว่า บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ปฏิสัมภิทาวิโมกขาจะยาจะสาวกปารมี ปัจเจกโพธิพุทธภูมิสัพเมเตนรปติเต็ม เต็มทั้งสาวกบารมีญาณ เต็มทั้งพุทธภูมิเต็มเต็มทั้งปัจเจกภูมิ ตามที่ท่านนั้นๆบำเพ็ญเนี่ยบารมีก็เต็มอันนี้ไม่ต้องสอนกันมาก ไม่ต้องบอก เพราะว่าจิตนี้ เต็มแล้วก็คือไม่เอาความชั่วแล้วไม่เอาความผิดเอาแต่ความถูก เอาแต่ความดีเอาแต่ความเป็นทานศีลภาวนาในจิตเนี่ยนี่สั่งสมมาเต็มแล้ว นี่ก็พูดให้ฟังเห็นเด็กๆพวกเราก็เป็นเด็กมาก่อนนี่แต่ละคน ในทุกคนก็เป็นเด็กดื้อมาทั้งนั้นแหละ <laughs> ไม่มีใครไม่ดื้อนะไม่มีใครไม่ไม่ดื้อมีไหมนะ น่าจะมีอยู่มั้งท่านต๋องท่านโตเนี่ยน่าจะไม่ดื้อ อย่างเรานี่เด็กดื้อนะ ซุกซนโดดน้ำโดดท่า <laughs> โดดน้ำ ว่ายน้ำโดดน้ำพายเรือ หาปูหาปลาเนี่ยเราเด็กดื้อไม่อยู่บ้านคืนฝนตกก็ออกจากบ้านหาปลาหากบหาเขียด อย่างเราเป็นเด็กดื้อ น้ำเนี่ยไม่กลัวแล้วเรือเนี่ยไม่กลัวแล้วกระโดดตุ้มตามมุด หายเงียบ เราเด็กดื้อ เด็ก ดื้อซุกซนฝนตกบุมบุมฟ้าร้องแป๊บแลบเปี้ยงเปี้ยงคืนสองสามทุ่มไปละ โคมไฟใส่หัวไปหากบหาเขียดแล้ว <laughs> เด็กดื้อ หากิน นี่แหละพ่อแม่สอนให้ไปหากิน ไปทำบาปแล้วไปหาฆ่าสัตว์ก่อนรู้จักบาปที่ไหน จับปลาได้เยอะๆเขาเรียกว่าข้องนะ ใส่ข้องใส่อะไรมาก็เรียกว่าข้องมีเบ็ดมีฉมวก อ่ามีหมดละอุปกรณ์ ฆ่าสัตว์นะอุปกรณ์ฆ่าสัตว์ เรียกว่ายังไม่ได้ล้างมือให้สะอาด มือก็คือมือฆ่าสัตว์อยู่ นี่รู้หรอกว่ามันบาป สัตว์ตายก็ไม่รู้สึกอะไร เลยดีใจด้วยซ้ำ พอดีใจเพราะมันตายก็เลยบาปหนักเข้าไปอีก นะก่อนไม่รู้นะเป็นเด็กกันมา เด็กบ้านนอกนี่โคตรจะโชคดี ได้ทำอะไรทุกอย่างเลย ในเมืองไม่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 สู้พวกเรา ว่ายน้ำก็ไม่ต้องไปมีจ้างครูมาสอนเนาะเกิดมาว่ายเป็นแล้ว <laughs> ไม่เห็นมีครูสอนว่ายน้ำวะ ปีนต้นไม้ก็ไม่มีครูสอนเด็กในเมืองต้องจ้างครูมาสอนว่ายน้ำขนาดว่ายได้ยังมันเป็นสับปะรดอะไรเลยอย่างเราโดดตามเลย น้ำลึกสิบเมตรยี่สิบเมตรหัวฝายก็ไม่เห็นสนใจก็ไม่เห็นตายเพราะน้ำ ไม่มีทางเลยว่างั้นเถอะ <laughs> ชีวิตมันมาแบบนี้ ฉะนั้นเกิดภพใดชาติใดอย่าให้ข้าพเจ้าไปเป็นลูกคนรวยเลย ไม่อยากเป็นนะ อย่าไปเกิดในเมืองเจริญเลยอยู่บนธรรมชาติอย่างนี้ อยู่กับต้นไม้อยู่กับทุ่งโล่งๆกว้างๆไปเบียดเสียดกันอยู่ในเมืองที่หนึ่งตารางวาร้อยตารางวาแย่งกันอยู่ มองดูทุ่งนาสิบไร่ห้าสิบไร่นนกว้างๆความภูมิใจของคนบ้านนอก ความภูมิใจของคนอีสานบ้านแล้งแต่ทุกวันนี้ไม่แล้งแล้วนะ คนมาแย่งอีสานอยู่แล้ว แต่ก่อนอีสานบ้านแห้งอีสานบ้านแล้งคนบ้านนอก ทุกวันนี้อัตลักษณ์ใครมีอะไรเป็นอัตลักษณ์ของตัวดีที่สุดมีวัฒนธรรมศิลปะ แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะ มีอัตลักษณ์ของตัวมีความภูมิใจในความเป็นของตัว โดยไม่ต้องไปมองผู้อื่นหรือวิ่งตามใครต่อใคร อิสระเสรีนี่ ฟรีดอมดีที่สุด <laughs> ดีที่สุดคืออิสระเสรี ดีที่สุดนะ อ่ะรับพรเจ้าใบบุญรับพรเจ้าเพียงคุณมันไปไหนแล้วรับพรเหรอ เพียงคุณอยู่ไหนมารับพรเด้อเพียงคุณเอ้ยเจ้าหลานน้อยรับพรใบบุญรับพร นะมาถึงว่ารับพร หลวงปู่ครูบาอาจารย์เด้อืม วันนี้คุยกับเด็กนะวันนี้ไม่คุยกับผู้ใหญ่ <laughs> คุยกับเด็ก อืม วันนี้วันเสาร์ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจโต สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยถา มณิโชติระโสยถา วิวัจจันโตสัมปโร โก วินาศตุมันเตภวันตวันตราย ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุน ปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลังอันนังปานังวัฏังญาณังมาลากันดังวิเลปนัง ไสยวัสทังปฏิปยังดานะวัตุอิเมดัสสัง อันนโดบลโดติวัฏโดติวันนโด ญาณโดสุขโด ติดิปโด ติจักขุโด มานาปดายิระปเตมนาปังอากาสดาตาระปเตปุนากัง วารสดาตาวรราภิโหติเสทันดโดเสทะโมเปติทานัง อางาตายีวรดายีเสตดายีจโยนโร ดีกายุยาสวะโอติยะตายะโตปปัจจติติ เอเตนะสัจวะเจนะสุวัติโอตุสัมปดา อาโรกิยันสุขันเจวะโกสลัญจะนามยัง เสทะมาโตสิทะมาโตสิทะมาโตอิดังบาลัง เอตัสสมิงรัตนัตยัสสมิงสัมปสาดนะเจตโสภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา ทานุบาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมบะธัมมานุบาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมบะสังฆานุบาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ส
มาใบบุญกับเพียงคุณมาเอาก้นบาทมามาเอาส้มมา ส้มนี้เป็นเคล็ดนะ ทำไมต้องให้ส้มทำไมก็ต้องไหว้ด้วยส้มมันมีเคล็ดนะ อายุยืนนะ มาเอาก้นบาทมา มาเพียงคุณมาเลยใบบุญมาเลย อันนี้ของหนูนะ อันนี้ของหนูนะอ่า อ่า บอกเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะแข็งแรง อ่าอ่ามา อ่าก้นบาทให้เขาอ่า ท่านบาทให้เขาอ่า ไปเล่นกับกระต่ายนะมีกระต่ายด้วยมีกวางด้วยนกยุงด้วยนะ เยอะแยะเลย นกยุงก็เยอะกระรอกก็เยอะนี่ที่พระเทก้นบาทนี่เป็นฝูงๆเยอะแยะ